สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ โคลาโบเรนเจอร์ประจำเดือนธันวาคมนะครับมีโอกาสจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะเพราะว่ายังไม่รู้คำใบ้ยังไม่รู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับซึ่งผมเนี่ยพอได้ข้อมูลที่เอ้ยมันน่าจะจับเป็นแกะเชื่อมโยงได้เนี่ยก็รวบรวมข้อมูลนะไปขอข้อมูลเพื่อนๆครับทางเพจนะครับทางกลุ่มต่างๆนะครับก็รวบรวมมาเรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าข้อมูลที่รวบรวมมานะครับโอกาสมันจะมีไหมสักเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นโคลาโบเรนเจอร์ของเดือนธันวาคมอ่ะซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมีแค่อย่างเดียวนะครับก็คือ ต้องดังอ่าเพียงแต่ว่าจะดังแบบไหนอันนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ อ่ะเกมจัดแพ็คใหม่เข้ามานะเรียกได้ว่าแพ็ค แพ็คเก้า Max นี่แพ็คเก้า Max นะครับซึ่งเติมร้านถูกแน่นอนนะครับใครที่แบบว่าอยากจะจัดอยากจะตึงนะครับอ่า Ranger Gear Pack ของเดือนนี้น่าจัดมากๆครับซึ่งถ้ามีทุนอยู่จัดเอาไว้ก่อนอ่าเผื่อแบบว่าจะปั้นกระปะก็ได้กระปะผมก็บอกแล้วนะครับว่าค่อนข้างโหดนะครับหรือว่าจับไปปั้นโคลาโบเรนเจอร์เพราะว่าสมมุติแบบเป็นเรื่องดังเป็นเรื่องชอบพอดีเอ้ยมีเอาไว้ใช้นะครับ Ranger บวกพรสวรรค์ยังไงก็ต้องโหดแน่นอนครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับถูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงอ่าแพ็คเก้า Max นะครับก็รีบไปจัดได้เลยทักแชทไปแจ้งแพ็คกับระบบที่จะเติมนะเพราะว่าถ้าเราเล่นด้วย Android เนี่ยพวก Ranger Pass การ Ranger พิเศษอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราจะรับเองได้เลยครับแจ้งแพ็คระบบที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อ่ะสนใจไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger Gear Pack จ้ำแจมจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนะการ Ranger พิเศษนี่คือจะเป็นแพ็คที่อ่าเพื่อนๆที่แบบอาจจะกลับมาเล่นนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้เติมอ่าพลิกมาเติมเนี่ยจะเป็นแพ็คที่ถูกถามมาเยอะมากคือมันเกี่ยวกับ Ruby นะเติมตามระบบจะดีกว่านะครับแล้วก็เป็นแพ็คที่เติมตอนไหนก็ได้จะนับหนึ่งในตอนนั้นคุณไม่ต้องสนเลยว่าจะจบสิ้นเดือนครับคุณเติมวันที่สิบห้าอ่าคุณอาจจะแบบว่าสิบหกนะครับอ่าถูกลอตเตอรี่พอดีนะครับคุณก็จะเติมตอนวันนั้นแล้วมันจะนับเป็นวันที่หนึ่งที่เหลือยี่สิบแปดวันที่เหลืออันนี้อย่างของผมเนี่ยเหลืออีกเจ็ดวันนะครับก็รับจนครบแพ็คนี้ต้องรับจนครบนะเน้นย้ำนะครับพลาดคือจบเลยทันทีนะครับเออเพราะว่าเป็นแพ็คราคาถูกที่เกมก็หวังจากผู้เล่นกดพลาดอันนี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นดราม่าอีกนะครับอ่ะโอเคนะครับโคลาโบเรนเจอร์นะครับจะมาวันศุกร์หน้าแล้วนะรอบนี้มาไวเพราะว่าอีเวนต์เดือนธันวาคมเยอะมากครับก็เลยเข้าโคลาโบค่อนข้างจะไวปัญหาของการเข้ารอบโคลาโบไวก็แน่นอนครับว่าตู้เพิ่ม rate เนี่ยมันจะมาสิ้นเดือนครับก็จะเป็นวัน อาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ที่สามสิบตอนสี่ทุ่มฉะนั้นเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากับสามสิบช่วงเช้าๆเนี่ยก็นั่งทับมือกันไหวไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกธันวานี่คืออีเวนต์นี่คือเยอะแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับอะโคโรโบมาศุกร์ยี่สิบแปดแล้วฉะนั้นเนี่ยนะครับ อ่ารอบนี้นะครับในส่วนของ live spoil นะครับที่ช่อง YouTube Ranger Thailand รอบนี้ไม่มีเราแจ้งไปล่วงหน้าแล้วนะครับอ่าก็จะเป็น spoil ของทางญี่ปุ่นแล้วนะครับ ซึ่ง ถามมาล่าสุดเขาบอกว่าเร็วๆเนี้ยได้ได้รู้กันเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรออกมาเขาใช้คำนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่จะได้เห็นครั้งแรกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยไหมเพราะว่าโดยปกติเนี่ยช่วงหลังๆนะครับ spoil ญี่ปุ่นนี่คือมึงเฉลยเถอะผมใช้คำนี้เลยนะว่ามึงเฉลยเถอะลงมาแบบนี้นะมันเรียกได้ว่าแบบรู้ทันทีอ่าบางคนก็แบบว่าโอเคดีละไม่ต้องมาแบบเรื่องมากเดาจุกจิกหยิบหยิบหรือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเวลามามันอาจจะแบบเขาดาวสามสี่วันเนี้ยขอแบบสนุกให้ได้เดาให้ได้แบบว่ามีอะไรให้มันแบบตื่นเต้นอะไรประมาณนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองนะฉะนั้นในรอบนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าจะเห็นครั้งแรกแล้วแบบรู้เลยนะครับหรือว่าจะแบบว่าเฮ้ยเดาๆไปก่อนนะครับคือเบื้องต้นน่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับวันจันทร์ที่อ่า ยี่สิบสี่นะครับอ่าหรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบมาไวเพราะผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับอ่าก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้เลยก็ได้อ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า อ่า spoil จากญี่ปุ่นครั้งแรกนะครับฉะนั้นเนี่ย Twitter ญี่ปุ่นอ่าเพจไทยนะแล้วก็บัญชีอ่าบัญชีไลน์ไม่ต้องเป็นไรบัญชีไลน์ไม่ต้องก็ได้เราดู Twitter กับเพจไทยเนี่ยเขาอัปเดตอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะลุ้นอยากจะเดานะครับอ่ะส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการอ่ารวบรวมข้อมูลนะครับเพราะว่าล่าสุดคุยกันสดๆร้อนๆคุยกันหลายคนอ่ามีคนรู้ข้อมูล สี่คน สี่คนเอาจริงสี่คนในเกมนะที่รู้นะครับ อ่า ผมก็เป็นคนถามว่าแบบโคโลโบธันวาเนี่ยคือมันแบบโคโลโบมันมาแบบว่าปีนี้ถือว่าถือว่ามีเรื่องที่แบบค่อนข้างจะดังอยู่นะจริงๆ Doctor Stone ก็ดังนะอยู่ใน rate ที่ดังนะอ่า Chainsaw Man ก็อยู่ใน rate ที่ดังมากผมก็ได้สงสัยว่าแบบไอ้ธันวาคมมันจะดังอย่างน้อยๆก็ดังเท่าๆกับ Chainsaw Man ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับหรืออาจจะดังกว่าอ่าบวกลบนิดหน่อยน่ะน่าจะโอเคไหมผมก็เลยสอบถามนะครับซึ่งนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ย ถ้าเราย้อนหลังเนี่ยมันก็มีรอบที่แบบอะไรก็ไม่รู้ก็มีนะครับอ่านะครับอ่าอย่าง Fire Force แต่ว่าจริงๆ Fire Force ตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นกระแสนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราเทียบเป็นกินทามะละกันอ่ะโคโรโบอ่ารอบของปีที่แล้วเนี่ย ธันวาคมคือกินทามะฉะนั้นนะเรายึดตรงนี้เป็นพื้นฐานนะครับว่าแบบว่าเพราะผมจะอันนี้คือผมบอกก่อนนะมันจะมีข้อมูลที่แบบคนอื่นเขาไม่รู้หรอกเราก็จะไปคุยกันแบบเบื้องหลังอะนู่นนี่นั่นนะครับเราก็เลยเทียบเคียงจากตรงนี้ว่าแบบเนี่ยประมาณกินทามะเนี่ยมันค่อนข้างดังนะฉะนั้นเนี่ยธันวาคมเนี่ยก็อาจจะอยู่ในระแวกนี้แล้วเขาก็บอกว่า มันก็เป็นตาม step ของโคโรโบธันวาเนี่ยแหละนะครับที่ก็น่าจะต้องดังซึ่งข้อมูลตรงนี้มาจากคนที่เป็นสายเมะนะครับซึ่งในตอนเดือนตุลาคมเนี่ยผมก็ได้ถามเขาเขาไม่ให้ spoil อื่นๆเพิ่มเติมเขาแค่แบบเหมือนประมาณว่า เอ่อไม่แน่ใจนะว่าแบบจะถูกใจกันหรือเปล่าก็คือเป็นโคลาโบรอบนี้กาจิอาคุตะอ่ะซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยนะบางคนอาจจะแบบว่าเพิ่งมาชอบตอนดูนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะลองไปดูได้นะครับเพราะว่าเรื่องยังดำเนินอยู่โอ้เรียกว่าใหม่เอี่ยมมากๆเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าจะถูกใจหรือเปล่าแต่ว่าธันวาคมเนี่ยเขาใช้คำว่ารู้ๆกันนะรู้มือกันอยู่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในระดับความดังน่าจะใช้ได้อ่ะส่วนข้อมูลนะครับ มันก็จะมีแบบดังดังยุคเก่าเลยดังยุคกลางยังดังยุคใหม่อ่าถ้าดังยุคเก่าก็คือเอาตีไปเก้าสิบแล้วกันซึ่งผมคิดส่วนตัวนะเหมือนข้อมูลที่ผมคุยคุยมาเนี่ย ผมใช้คำว่าผมตัดพวกดังเก้าสิบออกผมคิดว่าน่าจะเป็นดังยุคกลางก็คืออยู่ในช่วงที่แบบดังอยู่ในประมาณสักสิบปีบวกบวกนิดหน่อยประมาณนี้หรืออาจจะเป็นดังยุคใหม่ๆก็คือไม่กี่ปีอ่าครับอ่าผมเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แบบอาจจะดังอยู่แล้วหรืออาจจะแบบว่า เป็นกระแสแล้วดังแล้วก็คืออาจจะใหม่เลยนะครับอ่าใหม่ไม่นานไม่กี่ปีนะครับหรือจะดังยุคกลางดังอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรวบรวมข้อมูลมานะครับอ่าเป็นเรียกได้ว่าผลงานวิจัยของ TKrangers นะอาจจะถูกหรือไม่ถูกนะว่ากันอีกทีเพราะว่าเป็นการคาดเดานะครับซึ่งโคลาโบที่ผมอ่าเรียกได้ว่า เต็งเอาไว้ก็คือค่ายของชูเอชะเพราะว่าชูเอชะเนี่ยโอ้โหเรื่องดังๆมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อมูลตรงนี้ก่อนว่ามันจะมีกลุ่มเรื่องที่แบบว่าเราตัดออกอ่าบางคนอาจจะแบบคอมเมนต์มาว่าทำไมตัดออกรู้ดีจังนู่นนี่นั่นครับอย่างที่บอกว่าเบื้องหลังเนี่ยเราคุยกันมาเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเหตุผลของเรื่องที่แบบว่าน่าจะไม่มาแล้วเนี่ยเหตุผลเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้หนึ่งนะครับมันจะมีกลุ่มเรื่องที่เขาไม่ได้ขายอ่าเขาแบบไม่ได้มีนโยบายขายหรือจะแบบว่าขายน้อยมากๆปีนึงอาจจะขายมาเป็นเกมสักหนึ่งครั้งอ่าหรืออาจจะแบบไม่ขายเลยนะครับอ่าเรียกได้ว่ามีตังกำไปเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ขายอ่านะครับสองนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ราคายังถือว่าสู้ไม่ไหวคือเกมก็ไม่ได้อ่าต้องการจะแบบลงทุนแล้วก็ไปหวังน้ำบ่อหน้าน่ะมันก็ยากอยู่เหมือนกันเนอะคืออย่างที่บอกเกมเปิดมานานแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็บูมบูมอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเธอเอามาเรื่องมาประมาณนี้แล้วแบบตุ้มทุนสร้างก็อาจจะรอดไหมอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันฉะนั้นมันก็จะมีประเภทเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยราคาสู้ไม่ไหวจริงๆเขาจะแบบว่าอ่าขาดทุนเยอะอ่าหรือบางเรื่องคือแบบว่าโอเคถ้าเกิดได้เรื่องดังมาแล้วแบบเข้าทุนเนี่ยบางทีก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่ามันก็เรียกเรตติ้งได้นะครับแต่ว่าตรงนี้คือบางเรื่องก็อาจจะแบบราคาสู้ไม่ไหวเนอะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าอ่าเคยดีลแล้วนะแต่ว่าเหมือนคุยรายละเอียดอื่นๆไม่ลงตัวเพราะว่าบางทีมันก็มีเรื่องของอ่าการทำงานประมาณนี้เพราะว่าพอมันเป็นเกม Ranger ปุ๊บเนี่ยรายอ่ารายละเอียดมันอาจจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้เคยได้ดีลสักเท่าไหร่ประมาณว่าไม่เคยขึ้นโต๊ะประชุมแบบจริงจังอ่าฉะนั้นเนี่ยก็บอกก่อนนะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับในเรื่องที่แบบว่าคุยมานะเพราะว่าบางเรื่องก็จะแบบว่าพอถามปุ๊บเนี้ยแบบผมสุ่มเรื่องอย่างเช่น Solo Leveling เนี้ยเขาก็บอกไม่มานี่เลยชัดเจนเลยนะครับอ่ Sword Art Online ครับไม่มาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดนะครับก็อย่างที่บอกนะบางเรื่องก็จะแบบสุ่มเป็นเรื่องๆเขาก็จะแบบว่าเรื่องนี้ไม่มาอ่าเรื่องนี้ไม่มาเขาก็จะชัดเจนครับไม่เคยบิดเลยอ่าใครรู้ข้อมูลแบบโดยตรงก็จะรู้นะครับว่าไม่ได้บิดนะครับอ่ะส่วนนะครับ rerun นะครับคือเมื่อตอนต้นปีเนี่ยนะครับคือการดีลมันก็ยังไม่ได้ครบเนอะเราก็ถามว่าจะมี rerun ไหมเขาเลยบอกว่ามึงอาจจะแบบมีสักเรื่องสองเรื่องไหมนะครับแต่พอผ่านมาช่วงเมษามิถุนาเนี่ยเขาบอกแล้วว่าปีนี้ไม่มี rerun นะครับพอคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลจนจบธันวาไปเรียบร้อยนะครับก็สรุปว่าโคโรโบธันวาคมจะไม่ใช่เรื่อง rerun ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยคอมเมนต์มาแล้วเราแบบตัดออกนะเพราะว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องประมาณนี้ครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่แบบตัดออกนะครับก็เหตุผลต่างๆนานาทุกอย่างไปคิดเอาเองนะครับเช่นดราก้อนบอลอย่างเงี้ยตัดออกนะครับวันพีซตัดออกดาบพิฆาตอสูรคือตัดแน่นอนเพราะคุยล่าสุดเลยตัดแน่นอนนะครับแล้วก็อ่า Solo Leveling นะครับอ่า Sword Art Online นะครับ โดเรมอนเนี่ยประมาณนี้ตัดออกไปก่อนอ่าเรียกได้ว่าตัดออกไปก่อนนะครับ อ่าอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึงครับอ่ะส่วนนะครับ Steam ที่ผมเดาทางไว้ผมเต็งชูเอชาเอาชูเอชาก่อนนะซึ่งเรื่องที่ผมเต็งของชูเอชาเนี่ยจะมีประมาณนี้หนึ่ง Hunter ครับ สอง Bleach เทพมรณะ สามนะครับ Reborn นะครับสี่ My Hero Academia นะครับ อ่าห้ายูยุสุไคเซนนะครับกลุ่มพวกนี้เหมือนเป็นกลุ่มที่แบบว่าเขาดังและเขาดังชัดเจนแล้วนะครับอ่าอีกกลุ่มนึงจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าก็ดังในยุคใหม่ๆแล้วจริงๆยูสุไคเซนก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ดังใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะแต่เขาก็ดังแบบพิสูจน์ตัวไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มใหม่ๆที่ ดังขึ้นมานะครับก็คือดันดาดันนะครับอ่า Spy Family นะครับ ไคจูไคจูแปดนะครับซาคาโมโตะเดย์อ่ะกลุ่มพวกนี้ผมมองว่าเอ้ยมันก็เป็นไปได้เป็นเรื่องที่แบบว่าดังแบบว่าได้รับการพิสูจน์ประมาณนี้แล้วหรือกำลังจะดังอะไรประมาณนี้นะอ่าครับแล้วก็จะมีพวก โจโจ้นะครับโตเกียวกูลอ่ามัชกันกลคนพลังกล้ามนะครับอ่ะพวกนี้คืออาจจะแบบว่า นิดหน่อยอาจจะเป็นไปได้แต่ผมว่าอาจจะแบบโอกาสจะน้อยอันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเต็งๆเอาไว้นะ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับอาจจะทั้งเป็นชูเอชาหรือจะเป็นค่ายอื่นๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆลองมาดูว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ อ่าเทพในเงาอ่าอันนี้ผมก็พูดไปหลายรอบแล้วว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะผู้กาโล่นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นของคาโดคาวะใช่ไหมอย่างที่บอกคาโดคาวะเนี่ยมันก็เหลือเรื่องที่ยังไม่มานะก็มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าจะไม่มานะครับแชงกรีนาฟอนเทียโอ้โหอันนี้เต็งไปนานแล้วก็ยังไม่มาสักทีหนึ่งนะจนมาสุดปีเลยครับวินเบเกอร์อันนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นอยู่ในกระแสอยู่เหมือนกันนะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วก็ Black Clover จริงๆเรื่องนี้ผมคุ้นๆว่าเขาไม่เคยดีลมาก่อนแล้วก็ข้อมูลผมไม่ได้อัปเดตหลายเดือนแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่า ดีลหรือยังก็จะแบบดีลปุ๊บได้ปั๊บก็ไม่แน่ใจนะครับส่วนอย่างนารูโตะเนี่ยมีคนถามว่าทำไมผมไม่ค่อยพูดถึงผมจะใช้แค่ดราก้อนบอลกับวันพีซใช่ไหมคือนารูโตะเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าแบบเอ้ยราคามันเข้าถึงไหมถ้าเป็นโบรูโตะเนี่ยอาจจะโอเคป่ะราคาน่าจะพอไหวแต่นารูโตะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเอ่อไม่ได้อัปเดตข้อมูลเนอะว่าแบบราคาถึงไหมหรือแบบเขาปล่อยหรือเปล่าฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่แน่ก็ใช้ว่ายังมีโอกาสนะครับส่วนวันพันแมนเนี่ยก็คุ้นๆว่าเหมือนแบบส่งให้เขาดีลแล้วแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่ได้นะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะโทริโก้นี่เรียกได้ว่าเรื่องต่างๆประมาณนี้ ใช้คำว่าผมว่ามันน่าจะถูกสักเรื่องนึงอ่ะเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าถูกสักเรื่องนึงก็อาจจะเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเฮ้ยหลุดรอดหรือผมอาจจะแบบว่าเอ่อยังยังคิดไม่ถึงว่าแบบเออมีเรื่องนี้อยู่คือแบบโหอนิเมะมันค่อนข้างจะเยอะมากๆฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆมาคอมเมนต์ก่อนอ่านะครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับเดี๋ยววันเสาร์เนี่ย stream ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวมารวบรวมข้อมูลต่ออ่าในกรณีที่แบบว่าอาจจะยังไม่มี spoil ทางการไหมเออหรือมีเดี๋ยวก็มาคุยกันก็ได้อันนั้นเดี๋ยววันเสาร์มาคุยกันอีกทีนึงมารวบรวมเก็บตกว่าเฮ้ยมีเพิ่มเติมจาก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกไหมจริงๆมีเรื่องนอกเหนือจากนี้อีกหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่เอาส่วนตัวเนี่ยเมื่อผมไปดูเรตติ้งนะครับหรือว่าไปดูเรื่องของกระแสเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ถึงในระดับของโคโรโบธันวาหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะอย่างที่บอกว่าอ่ามันอาจจะมีหลุดรอดคือผมจะอ้างอิงจากข้อมูลในเน็ตซะมากกว่าว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้เรตติ้งประมาณไหนอ่าข้อมูลความดังนะครับมีกระแสแบบว่าเฮ้ยทำเกมทำ movie นะครับมีกี่ซีซั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยผมจะรวบรวมตรงนี้แต่ว่ามันอาจจะมีนะเรื่องที่แบบว่าอ่าผมอาจจะยัง ไปไม่ถึงเดาไม่ถึงคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงมันต้องมีแล้วอ่ะฉะนั้นเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกกันแล้วกันว่าเฮ้ยมันเหลือเรื่องไหนได้อีกเอาเรื่องที่แบบว่านอกเหนือจากที่ผมพูดนะว่ามันเอ้ยจะมีเรื่องอะไรได้อีกนะครับ อ่ะส่วนเรื่องของความเก่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องของความเก่งเนี่ยเขาบอกแล้วว่าไม่รู้อยู่แล้วครับคือในเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เราต้องทดสอบจริงจังนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้บางทีอ่านเบื้องต้นเราคิดว่าเก่งนะแต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องความเก่งเนี่ยแต่ส่วนตัวผมว่าก็น่าจะเก่งนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยพอเข้าพรสวรรค์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเก่งหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือผมมองเรื่องของทาง combo ครับด้วยความที่ว่าปีนี้ช่วงต้นปีไม่มี combo เลยนะคือปีนี้ combo หลักๆจริงๆเนี่ยมันมีแค่ตอนเชนซอแมนเท่านั้นครับก็คือเพิ่มหน้าพันผมก็เลยคิดว่าไม่น่าซ้ำว่ะเพราะว่าเพิ่มหน้าพันมันโกงมากตอนนี้ก็ยังโกงอยู่นะผมมองว่าถ้ามาซ้ำที่เพิ่มหน้าพันอีกเนี่ยโอ้ตายเอาจริงผมเอาจริงนะผมไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะเพิ่มหน้าพันเนี่ยแก้แก้ยากอยู่เหมือนกันคือบางทีบอทมันปล่อยมาปุ๊บเดียวเนี่ยโอ้โหแดงเถือกทั้งกระดานเลยนะครับแล้วก็ความน่ากลัวของเพิ่มหน้าพันเนี่ยมันเพิ่มกับ Ranger ทุกตัวเลยเรายังไม่ได้ปล่อยตัวมันก็เพิ่มฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบางทีแดงเถือกทั้งสองทีมสิบตัวนะครับฉะนั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยไม่น่าจะซ้ำนะมั้งแล้วก็ด้วยเพิ่มหน้าพันเนี่ยเกมจะ ค่อนข้างออกน้อยอ่ะใช้ว่าออกมาน้อยนะก็เลยไม่คิดว่าจะซ้ำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทางที่ผมคิดว่าน่าจะ comeback กลับมาได้มากที่สุดก็คือทางหยุดห้า อ่านะทางหยุดห้านี่คือยังไงมันก็ยังโหดอยู่ตลอดนะเพราะว่าอ่าด้วย rate อ่ะมันติดอยู่เก้าสิบเปอร์นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกนะครับ Ranger มันเยอะมากจริงนะครับแล้วก็ไอตัวป่วนๆตัวหลังๆอ่ะมันมาดีหมดเลยครับ นี่ครับเนี่ยกับปะนี่คือโหดนะโหดเลยนะครับ อ่ะเราก็จะสังเกตเห็นว่าทีมหยุดห้าก็จะเห็นน้อยมากๆมีอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด comeback มาแล้วเกมนะครับมีการ buff ในส่วนของตัวหนืดขึ้นมาผมว่าก็ตัวใครตัวมันนะแต่ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า combo จะมาในส่วนของทิศทางไหนนะครับอ่าตอนนี้ Ranger ที่ผมเห็นว่า อ่าไม่ว่าจะผมจะเล่นเองนะใน ไอ ดี ที่มีหรือว่าทดสอบของ ไอ ดี แบบเทพๆนะครับเราก็จะเห็นว่า Ranger ที่มี skill ผลักไปยังแนวหลังอ่ะมันหลุดทีมยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแบบว่าพอเกมทำทางเจาะมาโหดๆเนี่ยพวกการผลักไปยังแนวหลังเนี่ยมันก็มีผลต่อทีมเหมือนกันอาทีมนี้ไม่ใช้ฉะนั้นตอนนี้ตัวที่ผลักไปยังแนวหลังที่แบบว่าเฮ้ยผมเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันก็ยังมีผลดีมากๆอยู่นะครับก็จะมีแค่สองตัวนะที่แบบเอฟเฟกต์มันดีที่สุดนะครับก็คือเรมนะครับกับตัวของอ่าเซนคูนะครับอ่าเพราะว่าเซนคูเขามีลัดอ่านะครับส่วนใหญ่นะถ้ามีเรมเขาใช้เรมกันหมดอ่าเราก็จะเห็นนะครับว่านี่ อ่าไม่ใช้เรมก็ใช้เซนคูอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับคือตัวป่วนประเภทนี้โดนยิงตายปุ๊บแล้วติดลาดเอาแค่นั้นพอครับพอผลักประตูไปติดป้อมเนี่ยเราก็สร้างกลุ่มได้แล้วก็ใช้ Ranger ทางยิงเจาะเจาะเข้าไปอ่าฉะนั้นเนี่ยทิศทางการปั้นจะเป็นประมาณนี้ส่วนกับปะอ่ะผมเน้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับปะนะครับ ค่อนข้างโหดมากๆส่วนตัวผมบอกเลยนะว่าโหดมากๆนะคนมองถึงเรื่องของการ nerf ผมก็มองว่า nerf เป็นเรื่องปกตินะครับปรับ damage ลดลงมานิดนึงก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เพราะว่าเดิมเนี่ยตัว damage ตึงๆในเกมแรงๆโหดๆน้อยไม่ไม่ได้มีเยอะนะเต็มที่คือที่มันโหดเพราะว่ามันชนะธาตุนะครับ Ranger ที่แบบตึงๆมือจริงๆอ่ะน้อยจริงๆครับก็เด่นๆเลยก็จะมีแค่แบบว่าบอสมืดนี่แหละนะครับอ่าเบลล็อกจริงๆก็ยังอยู่ใน rate นั้นตัวนี้คือผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะเพราะว่ามันมีน้อยในเกมจริงๆมันโหดมาก อยู่ใน rate ที่โหดมากๆแต่ว่ามันเป็น limited เราไม่มีกันผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้พูดถึงนะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตึงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าด้วยเกียร์ที่มันมาแบบว่าค่อนข้างจะโหดอ่าไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่ตึงอยู่เหมือนกันนะ นะครับก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนั่นแหละผมก็เลยมองว่ากับป่าเนี่ยต่อให้ข้ามเดือนโดน nerf damage ไปนิดนึงก็ไม่ได้แปลกนะครับผมว่ามันก็ยังหนักอยู่นะครับแล้วก็คนก็จะยังเทียบเคียงกับหนอนแสงว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ง่อยเหมือนหนอนแสงอ่าผมพูดอีกครั้งหนึ่งหนอนแสงเนี่ยที่มันง่อยเพราะว่า อ่ามันโดนตัดข้ามหลังนะครับตัวหนอนแสงจริงๆที่มันโหดเพราะว่ามันข้ามหลังใบยังโหดเลยแล้วมันก็เจาะสายพลังกองหน้ายังโหดเลยแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวเนี้ยมันต่างจากหนอนแสงหนอนแสงโดนอมตะโดนอะไรก็บอท่าอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันยิงไม่ทะลุนะครับแต่ไอเจาะโล่ป้องกันเนี่ยมันทำให้คลิแสดงผลชัดเจนซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปว่าเวลาผมทดสอบเนี่ย ตีกันเดี่ยวๆนะกับตัวที่ไม่มีอมตะไม่มี buff เนี่ยมันโดนยิงคลิกันทีเดียวก็ตายกันอยู่แล้วตามปกติคือคลิเนี่ยมันแรงตามปกติของมันอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้พอมีเจาะโล่ปุ๊บเนี่ย buff อมตะ item อมตะนะครับ buff พลังชีวิตนะครับเติมเลือดจากค่า skill พรสวรรค์ตี heal เลือดนะครับใส่เกียร์มั่นโลหิตอะไรประมาณนี้นะครับมาเรียไม่สมบูรณ์แบบนะครับไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะมันโดนเจาะหมดเลยนะครับแล้วประเด็นคือมันมี buff พื้นที่ถ้ามันคลิเดียวเป็นตัวตัวเนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับกว่าจะยิงไปทีตัวตายเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับแต่พอมันมี buff ตีพื้นที่ขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วตอนนี้ buff ตีพื้นที่มันค่อนข้างจะกว้างขึ้นมานิดนึงผมห่วงแค่ตรงนั้นแหละว่าถ้ามันโดนบีบให้มันแคบลงเนี่ยมันอาจจะโหดลดน้อยลงอ่าแบบเหลือสักห้าสิบจุดเงี้ยโดนกลุ่มข้างหน้ากระจิบกระจ้อยร่อยนะมันก็ลดความโหดลงมานะต้องยอมรับนะแต่ตอนนี้คือวง splash คริเนี่ยมันกว้างครับแล้วมันก็ splash คริป้อมโหดมากโอ้โหผมเอาไปเล่นด่านหรือไปเล่น พี วี พี เล่นอะไรเห็นชัดเจนเลยครับว่าต่อเลือดป้อมแบบว่าอย่างโกงมากๆฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมมองว่าโหดนะ อ่านะครับอันส่วนเดือนหน้าก็อย่างที่บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป้าหมายคือดังลุ้นให้มันดังลุ้นให้มันเก่งลุ้นให้มันเป็น combo นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปั้นเก้าดาว max ก็อาจจะแบบว่าโฮกบเอาไว้นิดนึงก็ได้นะครับดึงกบไว้ก่อนรอดูมันเหลือแค่ไม่กี่วันละนะครับเบื้องต้นเราเห็นหน้าโคโรโบก่อนว่าแบบอ่ะโอเคชอบและเตรียมกบเอาไว้เตรียม ruby เตรียมตั๋วกาชาไว้ครับที่เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่ามันเก่งในระดับที่ทำเก้าดาว max ไหมเพราะว่าอย่างโคโรโบเนี่ยถ้าตัวที่มันเก่งมันก็เก่งอยู่เป็นปีอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวที่แบบว่าอ่าใช้บน top ตำนานแล้วแบบมีปัญหาก็คือพวกกองหน้านะคือกองหน้าโดนหมดครับคุณกินก็บางลงแต่อื่นๆก็ยังใช้งานได้ดีมันก็ไม่ได้ nerf ทุกอย่างนะอย่างคุณกินก็ยังแบบว่า stun ข้าม stun ลึกนะครับเพิ่มหน้าพันก็ยังโหดอยู่นะบน top ตำนานก็ยังมีการใช้อยู่ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช้กันเลยนะฉะนั้นเนี่ย ลุ้นหลายๆอย่างแล้วกันเนอะดังไหมชอบไหมสำคัญสุดเปิดได้ไหมอ่าซึ่งถ้ามีทุนอยู่สบายครับ แพ็คเก้า max ผมว่าตัดเอาไว้ก่อนเออเพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตนะนะครับเราก็จะไปเล่นกันยาวๆนะแล้วอย่างที่บอกครับเรนเจอร์ตัวแสงมืดที่เรารอคอยครับก็จะมีแค่ปลายธันวาครับก็คือธาตุยอดนิยมของปีนี้อ่านะครับท่านไหนจะเป็นตัวอะไรก็ว่ากันก็จะไปมีแค่แสงมืดแหละเพราะว่าไม่มีโคลโบไงน้ำไม้ไปก็ไม่เหลือตัวเก่งนะก็จะมีแค่แสงมืดนะครับส่วนถ้าเกิดเปิดไม่ได้หรือไม่มีตัวมานะครับในส่วนของธาตุยอดนิยมเนี่ยก็ไปลุ้นกันมกราคมครับโคตรแสงโคตรมืดมาหมดเลยนะครับ เออที่ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะเพราะว่าคริสต์มาสก็จะเป็นในส่วนของคริสต์มาสนะฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันเลยครับอ่ะส่วนถ้ามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คทางจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกระชาได้เลยนะครับอ่ะส่วน Android นะ Ranger Pass การ Ranger พิเศษนะครับก็เติมตรงได้เลยนะครับรีบแชทไปที่ร้านลุงนะแจ้งแพ็คระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger สนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มจากร้าน Lungyut Channel นะครับอ่ะคอมเมนต์ได้เลยนะโคลาโบที่นอกเหนือจากที่ผมพูดนะยังเหลือเรื่องอะไรได้อีกอ่าซึ่งผมก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไป search หาข้อมูลอีกทีนึงว่าอ่าเรตติ้งที่เขาจัดเป็นทางการกระแสของทางญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะเน้นเลยว่าเอากระแสของทางเขาอะเป็นหลักเอาจริงๆเอากระแสทางเขาเป็นหลักนะแล้วก็เบื้องต้นก็จะยังเป็นอนิเมะอยู่นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ